สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ บีจะมาเล่าเกี่ยวกับดอลลานาสวีเดน แม่น้ำสายนี้ชื่อดอลลานานะคะ อยู่ที่โบเลงแงสวีเดน อยู่ที่เมืองที่บีอยู่ค่ะ เมืองนี้แต่ก่อนสมัยก่อนเป็นเมืองที่ยากจนแต่เต็มไปด้วยธรรมชาติที่สมบูรณ์นะคะ คือเขามีการปลูกป่า แม่น้ำของเขาเนี่ยค่ะ ก็จะไม่เหือดแห้งเลย เป็นแม่น้ำสายยาวมากลงไปเลยนะคะ เป็นแม่น้ำสายหลักที่ขนเหล็กดีของ Sweden เนี่ยลงไปยังท่าน้ำทางข้างด้านล่างเพื่อจะไปขึ้นขึ้นเรือขายไปขายส่งต่อต่างประเทศนะคะ น้ำของเขาเนี่ยมันก็จะไม่ใสเหมือนบ้านเราเลยนะคะ มันจะเป็นน้ำแบบเนี้ยค่ะ สีขุ่นๆอย่างเงี้ยค่ะ เป็นแต่เย็นนะคะ หน้าหน้าหน้าหนาวเนี่ยตรงนี้จะเป็นน้ำแข็งหมดเลยนะคะเนี่ยค่ะ ลงไปเล่นสเก็ตกันได้เลยนะคะเนี่ย กว้างมาก ยาวมาก ที่นี่จะเป็นเมืองถลุงเหล็กค่ะ ไม่ใช่ถลุงเหล็ก เป็นเมือง อ่า เขาเรียกว่าอะไร เอาเหล็กมาทำเป็นเหล็กเส้น ถ้าถลุงเหล็กเนี่ยก็จะอยู่ทางเหนือ ทางเหนือเขาก็จะส่งมาที่เมืองนี้อีกทีหนึ่งนะคะ รายได้จากการ การขายเหล็กเนี่ยค่ะ ก็จะเอามาเลี้ยงประชากรที่นี่ คนแก่เด็กอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือว่าหักภาษีหักอะไรกันแล้วนะคะ ก็จะมีรายได้เข้ามา ต้องขอบคุณแม่น้ำสายนี้นะคะ ที่ ที่เป็นแม่น้ำที่เลี้ยงประชากรจริงๆนะคะ เพราะว่าเขาจะมีการขนส่งเหล็กอะค่ะ ลงไปด้านล่างเนี่ยค่ะ เพื่อไปขึ้นอีกท่าเรือหนึ่งนะคะ เมืองนี้เป็นเมืองที่ ที่อุดมสมบูรณ์ด้วยปลา ปลานะคะ ปลาที่ชื่อว่าปลายัดดะนะคะ บีเคยได้เมื่อสิบกว่าปีที่แล้ว ตัวหนึ่งนะคะ เท่ากับจระเข้เลยนะคะ จระเข้น้อยๆนี่เองนะคะ ได้มาก็ไม่กล้ากินนะคะ กลัวมันขาลำ ภาษาลาวค่ะ กลัวมันจะผิดอะไรสักอย่างหนึ่ง เพราะเราไม่เคยเห็นนะคะ ปลาตัวนั้นสมัยก่อนเนี่ยมันก็ไม่มีกล้องถ่ายรูปถ่ายไว้เนาะ ตัวเกือบเท่าบีเลยค่ะ บีนี่สูงร้อยห้าสิบกว่า มันก็จะตัวยาวใหญ่มากเลย แล้วเราว่าทำไมมันเหมือนจระเข้เลยนะคะ แม่น้ำสายเนี้ยค่ะ ที่โชว์เมื่อกี้นะคะ เนี่ยค่ะ เป็นที่อยู่ของปลาเยอะมาก ปลายะดะค่ะ แต่คนที่นี่ไม่กิน คนที่โบแลงแงเนี่ยค่ะ ไม่กินว่ามันเหม็นคาว แล้วก็ไม่ชอบกินปลากันนะคะ เราคนไทยมาถึงปั๊บเนี่ย เห็นปลานะคะ โอ้ย ได้มาเจ็ดร้อยกิโลค่ะ ปีนั้น ปีแรกที่มาอยู่ได้เจ็ดร้อยโล ก็เลยเอาทำปลาร้า ทำก็ไม่เป็น โทรถามแม่ ก็ไม่เป็น สุดท้ายก็ยกไปให้เพื่อนเลยแช่เกลือไว้แช่น้ำปลาไว้ ทำไว้อย่างดีเลยค่ะ แต่มันเค็มมากก็เลยไม่เอาค่ะ เพื่อนที่เขาทำเป็นเขาก็เลยเอาไปทำต่อ อันนี้ดอกไม้นี่มันช่วงนี้มันจะเข้าหน้าหนาวแล้วนะคะ มันก็แห้ง แล้วก็มันก็แล้งด้วยค่ะ เนี่ยค่ะ หิมะก็เริ่มลง คราวนี้ก็เลยถ่ายมาให้เพื่อนๆดูอะค่ะ ว่ามันสภาพเขาเรียกฤดูใบไม้ร่วงของ Sweden เรียกว่าฤดู höstlov ค่ะ เพื่อนๆลองติดตามชมดูนะคะเนี่ยค่ะ เห็นแม่น้ำสายนี้แล้วอยากเอามาให้เพื่อนๆดูเนาะ ที่บ้านเราบางทีก็แล้งก็แห้ง แต่บ้านเขาไม่เป็นนะคะ เขามีต้นไม้เยอะค่ะ ต้นไม้เขาเยอะมากเลย เขาปลูกต้นสนต้นอะไรกันไว้นะคะ ห้าสิบปีเขาถึงตัด ทำให้แบบแม่น้ำเขาไม่แห้ง คิดถึงบ้านมากเลยนะคะ อยากให้มีแม่น้ำอย่างนี้แถววัฒนานครบ้างนะคะ วัฒนานครจังหวัดสระแก้วอะค่ะ อยากได้แบบนี้ไปไว้บ้านเราจังเลย ผู้คนคงจะมีปลากินกันตลอดเวลาเลยนะคะ เพื่อนๆติดตามชมนะคะ วิวสวยๆค่ะ ขอบคุณมากนะคะ